เอิ้นขวัญแป้งร่ำนำทีมศิลปินมอบความมันในกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด โครงการ ทูบีนัมเบอร์วัน เหล่าวัยรุ่นเตรียมตัวให้พร้อมแท็กทีมมาสนุกสุดมันในกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด โครงการ ทูบีนัมเบอร์วัน โดยมีกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเป็นองค์ประธานโครงการจัดโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขยกทีม ศิลปินสุดฮอตมาให้กรี๊ดกันสุดเสียง พบกับอังเปาโอชิริสสุวรรณชีพและฟลุกณัฐนนท์ทองแสงในวันจันทร์ที่วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนวังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และวันพุธที่วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบ จังหวัดชุมพร สนุกกันอย่างต่อเนื่องในวันอังคารที่วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับเอิ้นขวัญวรัญญาและสามหนุ่มวง วี สาม อาร์ เอส อี Verse โทรุทากิซาวะ สงกรานต์จตุพรกล่อง กลิ่นสุข พีคณัฐกรรัตนเพชร ณ โรงเรียนสอยดาววิทยาจังหวัดจันทบุรี ปิดท้ายความฟินในวันศุกร์ที่วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับแป้งร่ำศิวนารีพันธุนาและหลุยธนวินธีรโพสุการณโรงเรียนชานุมานวิทยาคมจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยสี่หนุ่มวงสี่ทีมที่มามอบความสนุกให้น้องๆได้มันสุดเหวี่ยงในทุกจังหวัด เอิ้นขวัญวรัญญาเปิดเผยว่าเชิญชวนวัยรุ่นที่รักเสียงเพลงทุกคนมาร่วมสนุกกันในกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด โครงการ ทูบีนัมเบอร์วัน ปลื้มใจมากค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้น้องๆได้แสดงความสามารถ อย่างเต็มที่และก้าวเดินตามความฝันของตัวเอง ขอฝากถึงน้องๆนะคะ เราเป็นเยาวชนที่เก่งและดีของสังคมได้โดยไม่พึ่งยาเสพติดค่ะ วง วี สาม อาร์ เอส อี Verse เปิดเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆครับ ที่พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมมอบความสนุกให้น้องๆในโครงการ ทูบีนัมเบอร์วัน ได้มีความสุขไปกับเสียงเพลงของพวกเรา ขอเป็นตัวแทนส่งต่อพลังให้น้องๆตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองรักและไม่หยุดที่จะฝันครับ แล้วมาเจอกันนะครับ